สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถคลิปที่สองนะครับของเย็นวันนี้นะนะครับวันนี้มีแต่ล้อเทพๆมานำเสนอนะครับต้อนรับสิ้นเดือนกันหน่อยนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อของ Toyota Camry นะครับเป็น เอ ซี วี ประมาณ หกสิบ นะครับเป็นตัว Minor นะครับก่อนเข้าเป็น New Camry ตัวใหม่ นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อตัวไฮบริดนะครับเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับล้อแท้ นะครับล้อตัวนี้ที่เขาเรียกกันลาย สิบห้า ก้าน นะครับเบิกศูนย์เฉพาะล้อเกิน สามหมื่น นะครับบอกได้เลยนะครับแล้วก็ล้อปลอมเยอะด้วยนะครับถ้าคุณลูกค้าไม่มีความรู้นะครับไม่มั่นใจมาซื้อที่ร้านเราได้ของแท้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับชัดเจนนะนะครับแล้วก็เป็นล้อขนาดขอบสิบเจ็ด นะครับกว้างเจ็ดนิ้วนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบห้า นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบห้านะล้อผลิตปีหนึ่งเจ็ด นะครับเดือนมีนาเห็นไหมครับที่ผมบอกนะครับประมาณนั้นเลยนะครับก่อนที่จะเป็นตัว Minor นะครับล้อตัวนี้นะ นะครับ ล้อลายนี้นะครับผมบอกได้เลยนะติด top three นะครับของล้อ Camry ที่ร้านเรามายาวนาน นะครับมีถามแทบจะตลอดมาเรื่อยๆบางทีหาของไม่ได้นะหมดเลยนะครับตอนนี้มีมาชุดหนึ่งสนใจสอบถามมาได้นะสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ